สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Weeny Free PDF Cutter นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถตัดไฟล์ PDF แล้วก็แยกหน้าได้นะครับ มาดูขั้นตอนนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายตั้งแต่การไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ แล้วก็มาติดตั้งนะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมฟรีแวร์นะครับ สามารถดาวน์โหลดทั่วไปได้นะครับ ก็ให้เราไปดาวน์โหลดจากเว็บทั่วไปนะ อันนี้ผมใช้ Google Chrome เข้าไปที่ Google นะฮะมาแล้ว ให้เราพิมพ์คำนี้ไปนะครับ จากนั้นให้เราเลือกของไทยแวร์ก็ได้ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ได้นะฮะ คลิกปึ้งมาแล้ว จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่งก็จะเห็นตรงดาวน์โหลดตัวเนี้ยสีเขียวเนี่ย แล้วก็คลิกไปเลยนะครับ มารอนิดหนึ่งโปรแกรมก็จะมาแล้วฮะเห็นไหมไฟล์ขนาดไฟล์ก็ 2.9 เมกนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ มาแล้ว ให้เราดับเบิลคลิกที่โปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็รัน จากนั้นให้เราเลือกเนี่ย next เลยครับผม แล้วก็เลือกยอมรับตัวนี้นิดหนึ่ง คลิกตรงนี้ <coughs> แล้วก็ next ต่อไปนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ create a desktop icon ก็คือจะสร้างให้สร้างไอคอนที่หน้าจอหรือไม่ ถ้าไม่ให้สร้างเราคลิกออก ถ้าให้สร้างก็ติ๊กไว้นะฮะ แล้วก็ next ก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เรารันเลยฮะ run Weeny Free PDF Cutter ก็รันได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมา หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะครับ ก็ add เลยนะครับ ปุ่ม add หาไฟล์สักไฟล์หนึ่งมาอันนี้ก็ได้นะฮะ คู่มือการใช้สื่อก็ได้ นี่ก็ได้จากนั้น ตัวนี้ให้เรามาดูนิดหนึ่ง จำนวนหน้า 31 หน้านะครับ แล้วก็ตัวที่เราจะต้องตั้งค่านิดหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ โหมดในการทำงาน select mode ตัวนี้นะครับ ถ้าเลือกเป็นโหมดนี้นะฮะ อันที่ 1 เลยนะครับ มันจะแยกหน้าเป็น 31 หน้าให้เราเลยนะครับ มันจะตัด ตัด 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 ตัดทุกหน้าให้เรา แต่ถ้าเราเมื่อเลือกโหมดอันที่ 2 นะฮะ มันก็จะตัดเฉพาะหน้า ที่เราไม่ได้เลือก นะฮะ เช่นเราเลือกหน้า2ถึง10
นะคะก็จะมี
ไว้นะครับ มันก็จะตัดหน้า 1 หน้า 11 12 13 14 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนอันที่ 3
น้ำตาลเล็กน้อยนะคะแล้วก็
อันที่ 3 นะครับ ตัวนี้ อันนี้มันจะตัดเฉพาะหน้าที่เราเลือกไว้นะครับ เช่นเราเลือกหน้า 2 แล้วก็ 10 มันก็จะตัด2ถึง10 1 ก็ยังคงไว้ มันจะต่างกันจากข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะฮะ จากนั้นให้เรากดที่คำสั่งตัวนี้นะฮะ ถ้าเราเลือกได้แล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับ รอนิดหนึ่งมาแล้วฮะ เมื่อกี้ 31 หน้ามันก็จะแยกให้เราแบบนี้ นะครับ ทีละหน้า นี่ฮะ ทีละหน้าเลย เห็นไหมครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ถือว่าเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการตัดไฟล์แยกไฟล์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำโปรแกรมบน PC เพียงเท่านี้